น้องเพลงแฟมิลี่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องเพลงแฟมิลี่นะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์น้องเพลงแฟมิลี่นะคะ วันนี้น้องเพลงจะย้ายบ้านนะคะแฮ่ ไม่ใช่ค่ะวันนี้น้องเพลงจะพาไปทัวร์นกขมิ้น ก็คือเราจะขับรถไปเรื่อยๆค่ำไหนนอน นั่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ยูทูบเบอร์สายนอนนะคะ ดูทุ่งนานะคะ
สวยมากเลยอะค่ะ สี ทองอร่าม
ฝั่งนี้ นี่เกี่ยวหมดแล้ว
ฝั่งนี้เกี่ยวไปแล้ว
นม
นี่วิวทางไปเขาค้อนะคะ
ชอบมากเลยอะ ตอนนี้น้องเพลงอยู่ที่เขาค้อแล้วนะคะ ตอนนี้น้องเพลงกำลังหาที่กางเต็นท์อยู่นะคะ ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะคะ น้องเพลงต้องหาที่กางเต็นท์ตอนนี้เลย ได้ที่กังหันลมแคมปิ้ง
คือที่ ที่กางเต็นท์ที่ดังๆนะคะ ไปดูแล้วมันก็เต็มแล้วอะค่ะ ก็เลย แล้วตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วค่ะ ไม่ ไม่อยากจะเลือกมากละ เอาตรงนี้ละค่ะ สะดวกดี จอดรถปุ๊บ ขนเต็นท์ขึ้นไปกางที่ลานนี้ได้เลยค่ะ
เหมาลานคนเดียวเลย
ใช่เหมาลานค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็มีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ
แถมยังมีเครื่องทำน้ำอุ่น
มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ สำหรับวันนี้ก็คือเราเหมาลาน ก็ถือว่ามีแต่เรา ก็เลยโอเคเลยเงียบๆดี
แต่ว่าเสียงรถ
อาจจะเสียงรถดังหน่อยแต่ก็ โอเคแหละ เรามารีบ กางเต็นท์กันก่อนเนาะห้าโมงละ เพราะว่าวันนี้คือวันอาทิตย์นะคะ คนเขากลับกันหมดละ เราอยู่ที่อิงดาวระเบียงภูนะคะ อยู่ตรงทางขึ้นเขาค้อก่อนที่จะถึง เอ่อ คิงคอง ทุ่งกังหันลมเลยค่ะ ตรงนี้ เจ้าของน่ารักมาก อัธยาศัยดีมากค่ะ หาสายไฟหาหลอดไฟมาให้พ่วงด้วย ดีมากๆ สะดวกด้วยนะคะ อันนี้มีเราเจ้าเดียว แต่ก็ อาจจะ มีเสียงดังนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ติดถนนนะคะ รถก็จะวิ่งผ่านไปผ่านมาหน่อย แต่ก็สะดวกดีตรงที่ ตรงหน้าที่กางเต็นท์เนี่ย ก็มีร้านค้าของชำของ พี่เจ้าของที่นี่แหละค่ะ ตรงนี้เขามีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะคะ คืนละห้าร้อย แต่ถ้าเป็นบ้านพักที่อยู่ข้างหลังเนี่ย คืนละหนึ่งพันค่ะ
เอาคุณแม่
นี่เซตหมูกระทะของเรานะคะ
คุณแม่
มีผัก มี หมูกุ้งหมึก ไส้กรอก แล้วก็มีไข่มาฟองหนึ่ง มีมีถ้วยชามกับมาม่าให้ด้วย เดี๋ยวเราจะลุยแล้วนะคะ เย็นนี้อากาศเย็นๆต้องจัดหมูกระทะค่ะ
ครับ ตอนนี้เราแคมปิ้งกันอยู่ที่เขาค้อ หลังจากกางเต็นท์เสร็จ อาหารเย็นของเราก็คือ
หมากระทุ
ต้ม
หมูกระทะหาม
อร่อยมาก
สบายมากเลยค่ะ
<laughs> เตียงเหรอ
เดี๋ยวมันแกล้งหนูอ่ะ
<laughs> คุณนายค่ะ
บ๊ายบายค่ะฝันดีนะคะ
เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
ตอนนี้เวลา หกโมงครึ่งนะครับ มีเมฆนิดหน่อย
นั่งให้ดี สวัสดีตอนเช้านะคะเพื่อนๆ ตอนนี้น้องเพลงกำลังเล่นชิงช้า สวรรค์อยู่กลางเนิน ถ่ายเลยถ่ายตรงนู้น ถ่ายตรงนู้น ซึ่งมีดอกไม้อยู่เยอะมากเลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็อากาศเย็นดีมาก
ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นมาโผล่พ้นขอบฟ้าแล้วนะครับ
เห็นต้นไม้หมดเลย
ดูต้นไม้รอบๆนะ
นี่นะคะคือต้นไม้ที่เขียวขจีที่โตมากหน้าหนาวหนาวมาก เย้ เพื่อนๆเคยมาเที่ยวที่นี่หรือเปล่าคะ อย่าลืมบอกใต้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ รู้สึกว่า จะไหลแล้ว เย้
สนุกไหมคะ
สนุกสุดๆเลยค่ะแต่หนาวแล้ว
ไม่หนาวหรอก
นี่คือตอนนี้ เรากำลังจะขึ้นไปที่ชิงช้าที่ สูงนู่นเราไปกันเลย ทางชันมากเลยอะค่ะ
อิงดาวระเบียงภูนะคะ ไปเดินเลยค่ะ <laughs> ชันมาก อันนี้เป็นเต็นท์เช่านะคะ ของทางรีสอร์ทคืนละห้าร้อยค่ะ มีฝั่งนี้ด้วย
เราเจอเราเจออะไรแล้วค่ะ
ก็คือ
ทุ่งดอกไม้
<laughs> ไปเลย
เนี่ยหนูหนูตอนที่หนูมากับคุณพ่อหนูก็ลุยเข้าไปในทุ่งดอกไม้
เหรอคะ
สวยมากเลยอะค่ะหนูชอบมาก
ค่ะ ขึ้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูกลับมาค่ะ
เดี๋ยวลงมาค่ะ คุณแม่จะขึ้นไหวไหม ชันมาก
ตรงนี้จะทางชันหน่อยนะคะ ก็ต้อง อดทน
โอ้ my god
คุณแม่ นี่ นี่ที่นี่ค่ะ
เห็นไหม
นี่ นี่นะคะจะถึงแล้วจะถึงทุ่งดอกไม้แล้วด้วย อดทนอีกหน่อย ฮึบ ฮึบ ฮึบ
แล้วตอนลงอ่ะ กิ้งลงเหรอ
อ๋อเดินลงค่ะ นี่คือทางที่เราขึ้นมานะคะ
<laughs>
นี่คือทางที่เราขึ้นมา ไม่หันไปมองก่อนไหม ทางนี้มันจะเสียวๆ
ที่จะมีเต็นท์เป็นขั้นบันไดตรงนี้ก็มี คนที่กางเต็นท์ข้างบนก็จะมีห้องน้ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำอีกจุดหนึ่งข้างล่าง ตรงบริเวณที่เราอยู่ เราไปถ่ายตรงดอกไม้ก่อนไหมคะ อากาศเย็นดีค่ะ แต่แดดร้อน แต่วิวดีมากเลย กอดดีๆนะคะ